ครับวันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนลูกปืนชามหลังนะครับ ตัวนี้ครับลูกปืนชามหลังเรา เวลาหมุนล้อมันมีเสียงดังเวลาขี่มันหอนนะครับ ด้านในตัวนี้จะมีคลิปล็อกอยู่1ตัวนะครับ เราจะต้อง ทำการถอดคลิปล็อกก่อนนะครับ ถึงจะสามารถถอดได้ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าครับตรงนี้ มีลูกปืน2ตัวนะครับ ลูกปืนตัวนอกเราทำการถอดออกมาแล้วนะครับ เราจะมาไล่ดูลูกปืนตัวนอกครับตัวนี้ ลูกปืนตัวนอกครับ ก็จะอยู่บริเวณฝั่งนี้นะครับ นี่ครับลูกปืนตัวนอก ตัวนี้นะครับ เวลาจะถอดนะครับ ต้องตีลูกปืนตัวนอกทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ ค่อยใช้คีมถ่างแหวนล็อกนะครับ ถอดตัวนี้แล้วก็ตีออกมาฝั่งลูกปืนตัวนอกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นลูกปืนตัวในครับ ตัวนี้ จะล็อกด้วยคลิปล็อกนะครับ นี่ครับดูลูกปืนครับ โอเคครับ เราเอาแหวนล็อกดึงออกมาแล้วครับ นี่ครับ เป็นแหวนล็อกด้านในครับผม นะครับ เราจะเคาะออกครับ นี่ครับเคาะออกแล้วครับ ลูกปืนตัวในครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็จะเอาลูกปืนใหม่ใส่แทนเรียบร้อยครับ นี่คือการถอด ลูกปืนชามครับ นำลูกปืนตลับใหม่เข้ามาประกอบใส่ ชุดคลัตช์ ขณะตอกลูกปืนควรใช้ บล็อกหรือตัวทีที่มีขนาดเท่ากับขอบของลูกปืนในการต่อกระแทก และนำคลิปล็อก ล็อกลูกปืนให้เรียบร้อยตำแหน่งเดิม จากนั้นทำการประกอบลูกปืนตัวนอกโดยใช้ ประแจรองและใช้ค้อนกระแทกเข้า เมื่อประกอบลูกปืนเสร็จเรียบร้อยให้ตรวจสอบขอบของลูกปืนเสมอกับขอบของชุดคลัตช์หรือไม่ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยให้นำชุดเรือนคลัตช์ประกอบเข้ากับตัวรถจักรยานยนต์เรียบร้อยและทำการทดสอบ ที่เราเปลี่ยน ลูกปืนเสร็จเรียบร้อยครับ ลองหมุนดูครับ นี่ครับเสียงเงียบเลยครับ เงียบมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบกับเสียง เก่าๆดูก็ได้ครับ